Bus beats bounce bang.
B B this is beat of us. Beyond limits you can trust. Boom boom is the beat of us. Let's step we on the beat. B B only you can touch. It's all a rush, can't feel the trust. Boom boom is the beat of us. Bus beat, bus beat, boom boom boom. Because of you I shine. สวัสดีครับพวกเรา BUS
สนุกมากครับ
โอ้ยบรรยากาศบรรยากาศเมื่อกี้คืออะไร
ไม่ลังเลอยู่ใครจะตอบไง
ไม่มันเราไม่เห็นหน้ากันเลยไม่รู้ใครตอบครับพี่ฮาร์ทตอบ
สำหรับสำหรับฮาชอบมากเพราะว่าเหมือนเราได้แบบถ่ายลุคที่มันแบบดูแฟชั่นอะไรเงี้ยก็เลยเออรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ชอบตื่นเต้นมาก
เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบหก ปีของเอ่อ Praew Magazine นะ
ใช่ครับผมก็คือ
เกือบเกือบเท่าคอปเปอร์เลยอะ
เฮ้ยคอปเปอร์สี่เจ็ดอะไร
ไม่ใช่
ผมประมาณสี่สิบห้านิดๆ
อะไรอะครับ
อะไรอ่ะครับผมก็ขอบคุณมากนะสำหรับโอกาสนี้แล้วก็รู้สึก happy มากผมตื่นเต้นมากเวลาแบบได้ลองชุดครั้งแรกก็ชอบนะครับแล้วก็เชื่อเชื่อว่าหลายๆเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบ
แม่สาว
ก็คือวันนี้ทุกคนมาในแบบแบบ luxury brand หมดเลย แล้วก็ทุกคนกำลังหมายถึงว่ากำลังดูดีกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ใช่
ครับผมต้องขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
แฟชั่นเซ็ต
อ่า
เย็น
น้องปีสองแพรวสี่หก
โคตรล้านลา
แพรวสุดยอด หล่อมากครับ
พาราเอลครับ
พันละแอล
พาราเอลแพรวไง
ไม่อย่างนี้ยากเลยว่ะแพรวแพรวแพรว
ดาเมอองแก
เฮ้ย
เฮ้ย
มามาไงเนี่ย
ดาเมอองเกเกินสามคำไม่ดาเมคือคำเดียววะ
ดา
ดาเม
ดามีองกึ
ดามีอง
เมื่อกี้
ไม่มี
นั่นแหละ
บัสลักแพรว
เฮ้ย
รักแพรว
บัสแพรวพราว
เฮ้ย
ใครบอก
แม่
แพรวพราว
สุดท้ายแต่ไม่
ฉบับของบัสครับผม
กี่อันมาละ
สามสาม
ไม่ฉบับฉบับ
ฉบับได้อยู่ได้อยู่
สามคำสี่พยางค์
ชอบ
คำถามคือพี่ยงห้าคนหรือพี่ยงห้าขวบครับอันนี้ง่าย คิดว่าของใครเหรอ
ดูจากลายมืออะ
พี่เหรอ
ไม่ใช่
ไทย
แต่ลายมือคล้ายพิมพ์อยู่
ไม่ใช่ไทย
ไม่ใช่ไทยแน่นอน
ไม่ใช่ไทยแน่นอน
ไทยเออ๋อเอ
ไอ้มือเอเหรอ
จริงเหรอ
ได้เอเหรอ
ลายมือเอด้วยเหมือนเด็ก
ได้เอเหรอ
พี่ยงห้าคนหรือพี่ยงห้าขวบเออเอาพี่ยงห้าขวบครับ อยากอยากกินแก้ม
อีก ยี่สิบ ปีบัสจะทำอะไร คิดว่าคนที่อยู่ข้างหลังผมแล้วป่ะครับ ผมว่าอีก ยี่สิบ ปีบัสน่าจะมี
เออายุสี่สิบนะ
จริงเหรอ
เอ้ยสามเก้า
สามแปดแล้วสามเก้าแล้วเออ
เราเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบ
ร้อยไง
เราสี่สิบเอ็ดสี่สองคิดว่าบัสน่าจะแบบกลับมาเจอกันมีแบบคอนเสิร์ต
เขาเรียกว่าสวคอนเสิร์ต
ครบรอบยี่สิบสองปี
สองปี
เต้นแอโรบิกครับ
นะคนนี้
เฮ้ยโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วใคร
เลี้ยงข้าวผมหน่อยนี่คือการบังคับ
อันนี้ไม่ใช่คำถามนะทุกคน อันนี้คือ
ออกแนวคำสั่ง
คำสั่ง
อันนี้คือแบบ
ผมว่าพี่ขุนครับ
ไม่ไม่ไม่
จริงจริง
ผิดแล้วทายผิดไปแล้ว
ดู ดู
เน็กชัวร์เน็กชัวร์
ดูข้อความและดูลายมือ
พี่มาร์ค
มาร์คเหรอ
ผมรู้
พี่มาร์คพี่มาร์คไง
มาร์ค
ใช่ใช่
ลายมือสวยลายมือสวย
ข้าวนะมันต้องมีแมทไปกินข้าวนะ
ตอบอ่าได้ครับเดี๋ยวไว้เลี้ยงครับผมถ้ามีโอกาส
เฮ้ยต้องเลี้ยงนะต้องเลี้ยงนะ
วันนี้เลยดีกว่า
นี่ต่อไปเลยดีกว่า
นี่ผมด้วย
มาพี่มาแก่ได้เลยครับต่อไป
คำถามของมาก็คือ ถ้า leader ไม่ใช่อลัน then who
โอ้โห
นี่คือถามต้องการอะไร
อันนี้พี่อลันถามแน่เลยพี่อลันถามว่า
ต้องการลง
ชัวร์เนาะชัวร์ถ้าไม่ให้พี่อลันจะเป็นใครอะ
ไอยงได้ป่ะ
เป็นเจนอฟ
เป็นเจนอฟครับเจนอฟครับ
แล้วสรุปเป็นคำถามของใคร
คำถามของผมเองครับผม
เอ้า
อลัน อันนี้คือตั้งแต่เปอร์พูดมาก่อนก่อนนั้นคือรู้เลยนะครับ แล้วเขาเขียนชื่อตัวเองไว้ด้วย
ไม่ผมคิดคำถามไม่ออกผมก็เลยเออ
อยากบอกอะไรคอปเปอร์ไม่แต่ว่าจะบอกว่าเอออยากบอกอะไรคอปเปอร์ลายมือสวยมาก ไม่ได้คิดว่าจะสวยขนาดนี้
แค่นี้เหรอ
ใช่
นี่คุณพูด
คาดหวังอะไรอ่ะ
ความหมาย
แค่นี้ใช่ไหมปรากฏการ time dilation ในทฤษฎีสัมพันธภาพพิเศษเกิดจากอะไรและจะส่งผลต่อการ synchronize ของนาฬิกาที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอย่างไร
จังวะทำไมมันดูออกง่ายขนาดนั้นเลยวะ คือผมผมไป search Chat จี พี ที แล้วเขียนว่าขอคำถามที่จะทำให้วง BUS ตอบไม่ได้
หมายความว่า
หมายความว่าอะไร
เลยให้อันนี้มาทฤษฎีสัมพันธภาพคอปเปอร์คุณมีคำตอบไหมผมว่าคุณมีคำตอบ
คุณคุณเป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่
ปกติปกติเวลาเวลาเคลื่อนที่หนึ่งวิคือหนึ่งวิ
อีกวันหนึ่ง
หนึ่งนาทีก็คือหนึ่งนาทีปกติใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้ time dilation เข้าไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นจากหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะเหลือแค่หนึ่งวิ
อ๋อเหมือนแบบ Interstellar
ใช่ใช่มันจะพูดพอดี
ไม่ผมอยากรู้ทำไมคุณถึงรู้ว่าเป็นคำถามนี้ผมเป็นคนเขียนวะ
มันเจือนไง
คนเดียวมันเป็นแบบ
เจือน
คำถามมันคำถามมันเจือน
ครับไปต่อครับ
ถ้าต้องไปเกาะที่มีขีดขีดค่าไปด้วย ที่
อันนี้รู้เลยอ่านไม่ค่อยออก
หนึ่งอาทิตย์ขีดค่าอีกแล้วเขียนผิดบ่อยอะเนี่ยอยากไปอยู่กับใครหนึ่งคน คุณเชื่อผมครับว่าเขาเป็นคนเลคเชอร์บ่อยคนนี้ เขาเป็นคนแบบเรียนบ่อยต้องเลคเชอร์บ่อย ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ไทยครับเพราะว่าสไตล์เด็กวิศวะต้องเลคเชอร์
ใช่แล้วครับ
ก็ต้องไปเกาะหนึ่งอาทิตย์
ดูเป็นคนอ่านไร้คนเดียว
อยากไปอยู่กับใคร ผมเอาคุณไปด้วยแหละครับพี่ไทยคุณเขียนคำถามนี้
แต่ผมลืมตอบว่าให้เขาตอบรับด้วยถึงลืมเขียนตอบว่าต้องให้คนนั้นตอบรับด้วย
คุณจะไปคุณไปไหมโอเคงั้น
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวไปก็ได้
อะไรอ่ะ
ไป
จบยังไงจบยังไง
จบไง
โอเค
ครับก็เอาพี่ไทยไปอยู่ด้วยครับ เพราะว่าจะได้ให้ให้พี่ไทยไปเออเป็นสีสันในชีวิตของผมเองครับ
คำถามคือวงเล็บ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบหนึ่ง
ผมว่า
วงเล็บกำลังสามลบ x กำลังสอง y กำลังสามเท่ากับศูนย์เอานี่คือคนเนี่ยที่เขาเขียนเนี่ยเขาเกือบเก่งนะครับแต่ว่าจริงๆผมคิดออก
เอาจริงง่ายมากเอาจริงง่ายมากเออยังไงก็พี่ฮาร์
คำตอบมันมีมากกว่าสองคำตอบนะ
แต่ว่าผมคิดออกแค่หนึ่งกับศูนย์ศูนย์ไม่ได้ด้วย
ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งก็ได้
อันนี้บัตรกลายเป็นอะไรแล้วตอนเนี้ย
ผมคิดหนึ่งออกเอาเลย
มีมีมีมากกว่าอีกแต่ว่าจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าถ้าเอาอันนี้ไป search มันคือรูปหัวใจ
จริงเหรอ
ไอ้นี่คุณ
ไม่
ไปแล้ว
มันมีคำตอบแล้ว
ไอ้นี่พาราโบลา
เหรอ
มีก็มีรูปมันก็ตามเส้นผมจะลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออมันเนื้อ
อ๋อหมายถึงหมายถึงหมายถึงเส้นเส้น
ไม่สมมติเออสมมติคุณคุณไปกราฟกราฟพาราโบลา
ใช่ไหม
ทุกจุดในรูปหัวใจ
กลับไปเรียนเลขว่ะ
แล้วมันก็ตัดผ่านหนึ่งลบหนึ่งด้วย
เทปนี้เรามีสาระกันจริงๆครับผม
เขาเขียนว่าวันนี้คุณพยายามเต็มที่อย่างครับ
อันนี้อันนี้คือ
รู้เลยใคร
มันโปรโมทเพลง cover ตัวเอง
ไปฟังเพลง cover น้องภูด้วยนะครับผม
พยายาม
ตอนนี้ณตอนนี้คือ เก้าแสน
นั่นตอนนี้พยายามอยู่ครับ
พยายาม
พยายามอยู่
พยายามอยู่แต่ว่าณตอนนี้ที่ปล่อยไปน่าจะเป็นล้านละ
อันนี้ของขุนพลนะครับ เขาบอกว่าเขาบอกให้รีวิวขุนพลจากทุกคนที่จับเอาแบบจริงจัง แล้วอยากแนะนำอะไรบ้าง ครับขุนพลนะครับเขาก็ถึกดีนะครับ เมื่อวานผมเล่นเกมกับเขานะครับผมเก่งครับผมหมายถึงว่าเล่นกันหลายเกมก็ถึกดี
แล้วคุณอยากแนะนำอะไรครับ
แนะนำก็เอ่อกดกดล้างให้ผมด้วยครับ
ซึ่งเราจะเหลือแค่ สองคนนะครับ
คือบัตเตอร์
ซึ่งสองคนนี้ก็บัตเตอร์กันอีกแล้วนะครับ ก็คือเน็กกับ
คุณไม่เหรอ
อ่ะใครก่อน
อ๋อไม่ใช่
อ่ะผมเปิดแล้วผมอ่านเลย เพื่อนที่สนิทที่สุดในบัสแค่คนเดียวเลือกพวกห้ามหลายคนด้วย
ผมไม่ผมกะเอาตรงนี้แหละ
ในบัสใช่ไหมงั้นผมเลือกตัวเองครับผม
โอ้โห
เพราะว่า
ยังมาได้อีก
ไม่เพราะผมคนที่สนิทกับ
ผม ผมอยากถามคำถามนี้เพราะว่าผมอะอยากให้มันตอบเพราะว่ารู้ว่าทุกคนจะมี react อย่างนี้แบบผมอุตส่าห์เขียนดอกจันไปแล้วว่าห้ามหลายคนต้องเลือกคนเดียว มันก็ยังไปตัวเองได้อีก ผมอยากไม่ผมอยากให้มันร้าวให้มันร้าวฉาน
อ่ะพีมครับสุดท้ายนะครับ
คิดอะไรอยู่ให้พูดสิ่งที่คิดไว้ยาวต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบ วิ ผมรู้สึกว่าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เขียนคำว่าแบบว่าบอกว่าให้พี่เน็กมันแบบห้ามเลือกคนอื่นห้ามเลือกตัวเองด้วยเพราะว่าความจริงอะคำถามนี้มาอยากให้ทุกคนแบบอยากให้ฟังจริงๆว่าเออพี่เน็กมันชอบแบบมันไม่ใช่ชอบหมายถึงว่ามันมันมันสนิทกับใครที่สุดอะไรเงี้ยแล้วผมก็ลืมผมตกหล่นไปผมแค่กำลังคิดว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากย้อนเวลากลับไปเขียนใหม่เพราะว่าผมรู้สึกว่าเออผมเสียดายเหมือนกันที่ทำให้พี่เน็กแบบ
พิมพ์พิมพ์หืมไม่แล้วคือผมว่ามัน perfect มากเลยเมื่อกี้เน็กพิมพ์ถามเน็กว่าใครคือเพื่อนสนิทแล้วเน็กตอบอย่างนี้
ผมก็
พิมพ์เปิดมาไม่เป็นพิมพ์เปิดมาคิดอะไรอยู่
เออผมก็เลยคิดเรื่องนี้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่เขียน
ไม่ได้แล้ว
ใช่
ใช่ใช่ perfect ดี ครับผมก็ Happy Anniversary กับแพรวนะครับผมสำหรับ สี่สิบหก ปีนี้นะครับ ขอให้อยู่กับชาวไทยไปอีกไม่นานนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสบัสมาออกในเล่มนี้ครับผม ขอบคุณนะครับ
ครับ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเรานะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมเพลง บี บี นะฮะ
ซิงเกิล two
ใช่ครับ
สักครู่
สามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วนะครับ ใน YouTube ช่อง Tata Labels นะครับ
and every streaming platform
ครับผม
ใช่ครับ
ไปฟังไปปั่นกันเยอะนะครับ
ครับผม ไปดูกันเยอะๆนะครับ
ครับ